มาถึงเนื้อหาในส่วนสุดท้ายของวันนี้กันแล้วนะคะ เด็กๆมาดูที่ตัวอย่างข้อสอบนะคะ ตัวอย่างข้อสอบนี้เขาบอกว่านะคะกำหนดนะคะ a บวก 2b นะคะบวก 3c เท่ากับ 30 เป็นสมการที่1นะคะ 3a บวก b เท่ากับ 2 เป็นสมการที่2นะคะและ a ส่วน 4 บวก 3 เท่ากับ 5 เป็นสมการที่ 3 นะคะเรามี 3 สมการนะ 1 2 3 แต่โจทย์ถามอะไรนะ เด็กๆดูซิเขาบอกว่านะคะค่าของ 5a ลบ 2b นะคะหารด้วย c ลบ 1 ตรงกับข้อใด มาโหดูเขาให้หาสิมีตัวแปรกี่ตัวคะเนี่ย 1 2 3 3 ตัวแปรเลยใช่ไหมคะก่อนที่เราจะหาค่าของ 5a ลบ 2b หาร c ลบ 1 ได้เนี่ยแสดงว่าเด็กๆก็ต้องรู้ค่าของ a b แล้วก็ c ถูกไหมคะแต่ว่าตอนนี้เรารู้ไหมเราไม่รู้ใช่ไหม เรามาดูสมการที่ 3 นะคะ เด็กๆดูสมการที่ 3 ตามครูจ้าก่อนสมการที่ 3 มีตัวแปรกี่ตัวลูก 1 ตัวเนาะตัว a สมการที่ 2 นะคะมีตัวแปรกี่ตัวคะ2ตัว a กับ b และสมการที่ 1 นะคะมีตัวแปรอยู่ 3 ตัว a b c นะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆว่าใน 3 สมการนี้เนี่ย เราจะเลือกสมการไหนมาแก้ก่อนดีคะ สมการไหนดี สมการที่ 3 ดีไหมคะสมการที่ 3 เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าสมการที่ 3 เนี่ยเขามีตัวแปร a อยู่ตัวแปรเดียวนะคะถ้าเราแก้สมการที่ 3 ได้นะคะให้เราเอาค่า a นะคะไปแทนในสมการที่ 2 จากนั้นทำไงคะแก้สมการที่ 2 ใช่ไหมคะเราก็จะได้ค่า b นะคะ พอได้ค่า b เสร็จปั๊บนะคะ เอาทั้ง a นะคะและ b นะคะไปแทนในสมการที่ 1 สุดท้ายเลยเราจะได้ใครคะ ได้ตัว c นะคะได้ตัว c จากสมการที่ 1 นะคะทีนี้เดี๋ยวครูจ้าจะทำให้เด็กๆดูทีละขั้นตอนนะคะเริ่มจากนะคะการหาค่า a จากสมการที่ 3 กันก่อนเลยนะคะ โอเคค่ะมาดูขั้นตอนที่ 1 นะคะเดี๋ยวเรามาหา a ก่อนเลยนะคะจากสมการที่ 3 ของเรานะคะก็คือ a นะคะส่วน 4 บวก 3 นะคะเท่ากับ 5 นะคะ ตัวแปรเราอยู่ไหนนี่ a นะคะจากนั้นย้ายข้างเลยค่ะบวก 3 ย้ายไปฝั่งขวามือเป็นลบ3นะคะฝั่งซ้ายเหมือนเดิมก็คือ a ส่วน 4 นะคะ ลอกลงมานะคะ a ส่วน 4 5ลบ3เหลือ 2 นะคะจากนั้นย้ายใครคะ ย้าย 4 ไปนะคะ4หารอยู่ย้ายไปฝั่งตรงข้ามจะกลายเป็นอะไรลูกคูณนะคะดังนั้น a ของเราเป็นอะไรคะ2คูณ4ได้8นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะเราได้ a มาเรียบร้อยนะคะ ข้อนี้สมการแก้ไม่ยากเนาะ พอได้ a เท่ากับ 8 แล้วใช่ไหมคะ เมื่อกี้ครูจ้าบอกว่ายังไงนะ ให้เอา a ใช่ไหมคะ ไปแทนในสมการที่ 2 เพื่อหาค่าตัว b นะคะมาดูขั้นตอนที่ 2 ของเรานะคะ ขั้นตอนที่ 2 หาค่า b โดยการแทน a เท่ากับ 8 ลงในสมการที่ 2 นะคะ สมการที่ 2 ของเรานะคะ 3a นะคะบวก b นะคะเท่ากับ 2 ค่ะ แทนค่า a ลงไปนะคะ จะได้เป็น 3 คูณอะไรลูก a เขาบอกว่า a เป็นอะไรคะ นี่นะคะ a เป็น 8แทน 8 ลงไปนะคะ บวก b เท่ากับ 2 ค่ะ 3คูณ8เนาะ อันหน้านี้3คูณ8นะคะ3คูณ8เป็น 24 นะคะ บวก b นะคะ เท่ากับ 2 นะคะ จากนั้นนะคะ ย้ายใครคะ ย้าย 24 นะคะ จากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวามือนะคะ เราก็จะได้ b เท่ากับนะคะ2ลบ24 นะคะ ดังนั้น b ของเราได้เท่าไหร่คะ2ลบ24 ได้ลบ22 แต่ a ลบ22 เนี่ย บางคนอาจจะงงว่าอ้าวครูจ้าทำไมมันมีติดลบด้วยนะคะสำหรับน้องๆที่ยังไม่ได้เรียนเรื่องของจำนวนเต็มนะคะ เดี๋ยวครูจ้าจะมาขยายความให้ฟังนะ โอเคค่ะ อันนี้นะให้เด็กๆมองง่ายๆเลยนะคะ คิดง่ายๆเลย ให้เรามองเป็นนางฟ้ากับปีศาจเลยนี่นะ เจ้าเลข2เนี่ยนะคะ เปรียบเสมือนมีนางฟ้า2ตัวนะคะลบ24 ก็มีปีศาจ24 ตัวนะคะ ถ้าเกิดว่ามาสู้รบกันใครจะชนะคะเนี่ย ปีศาจชนะใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยคำตอบที่เราได้เนี่ยก็คือลบ22นะคะลบ22 เพราะว่าปีศาจชนะกี่ตัวคะ22 ตัวนะคะ ดังนั้นผลลัพธ์เราเนี่ยก็จะติดลบนะคะ ก็คือเป็นจำพวกปีศาจนั่นเองลบ22นะคะ โอเค อันนี้เข้าใจนะเด็กๆ ได้ลบ22นะคะ ตอนนี้เราได้ทั้ง A แล้วก็ได้ทั้ง B แล้วถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยไปต่อที่ขั้นตอนที่ 3 เลยนะคะ ขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนที่ 3 นะคะ เราจะมาหา C กันนะคะ จากสมการที่ 1 นะคะ หาสมการที่ 1 มาว่ายังไงนะ A นะคะ บวก 2B นะคะ บวก 3C นะคะ เท่ากับ 30 นะคะ จากนั้นแทนค่าลงไปค่ะ A เท่ากับเท่าไหร่คะ A เท่ากับ 8 นะคะ บวก 2 คูณ B B คือลบ 22 นะคะ เมื่อกี้ จากนั้นก็บวกด้วย 3C นะคะ เท่ากับ 30 ค่ะ อันนี้ A เป็น 8 นะคะ ลอกลงมานะคะ2คูณ22 ได้เท่าไหร่ลูก2คูณ22 อันนี้เป็นเรื่องของการคูณจำนวนเต็มใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่านะคะ เรามีนะคะ จำนวนเต็มบวก นะคะคูณกับจำนวนเต็มลบนะคะหรือมองง่ายๆอันนี้จำนวนเต็มบวกอันนี้จำนวนเต็มลบนะคะบวกคูณลบได้ จำนวนลบนะคะดังนั้นเนี่ย2คูณกับลบ22นะคะเราจะได้เป็นลบ44นะคะลบ44นะคะแล้วก็บวกด้วย 3c นะคะเท่ากับ30นะคะ ทีนี้เราก็จะเห็นว่าเรามี8บวกกับลบ44ใช่ไหมคะ ใช้ concept เดิมเลยเมื่อกี้เลยที่ครูจ้าบอกว่าใช้คิดเป็นนางฟ้ากับปีศาจเนาะโอเคเรามีนางฟ้ากี่ตัวลูก8ตัวเรามีปีศาจกี่ตัวคะ โอ้ตั้ง44ตัวถูกไหมคะ44ตัวให้เด็กๆทดเลขในใจแบบนี้นะคะเอา44มาลบด้วย8ใช่ไหมลูกเวลาหนูลบหนูจะลบได้36ใช่ไหมคะแต่ว่าเจ้า36นี้เนี่ย ดูซิพวกใครเยอะกว่านางฟ้าหรือปีศาจคะเยอะกว่า ปีศาจเยอะกว่าใช่ไหมแสดงว่าส่วนต่างที่เป็น36เนี่ยค่ะจะเป็นจำพวกของเจ้าปีศาจ36ตัวถูกไหมเพราะฉะนั้นนะคะ8บวกลบ44เนี่ยนะคะ8บวกลบ44นะคะก็จะได้ลบ36นะคะได้ลบ36มานะจากนั้นนะคะก็บวกด้วย 3c นะคะเท่ากับ30นะคะ ย้ายนะคะ ตามปกติเลยก็คือต้องย้ายตัวเลขที่อยู่ไกลจากตัวแปรไปก่อนใช่ไหมลูกดังนั้นเราต้องย้ายลบ36นะคะจากฝั่งซ้ายเนี่ยไปฝั่งขวามือนะคะ เราก็จะได้ 3c นะคะเท่ากับ30บวกกับ36ถูกไหมคะเพราะว่าหน้า36เขาติดลบใช่ไหมคะเวลาเขาย้ายมาฝั่งขวามือเนี่ยเขาจะต้องเป็นบวกนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะบวกเลขได้เท่าไหร่คะ30บวก36เป็น66นะคะดังนั้น c ของเราเท่าไหร่ลูก66ส่วน3นะคะก็คือย้าย3มานะคะย้าย3มาคูณอยู่ก็ย้ายไปเป็นหารใช่ไหมลูกดังนั้น66หาร3เท่ากับเท่าไหร่คะ22นะโอเคครูจ้าขอเขียนต่อด้านขวานะ โอเคค่ะเรียบร้อยนะคะสำหรับตัว c นะคะเราได้ค่า c เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือ22แสดงว่าพอจบ3ขั้นตอนแล้วตอนนี้เราจะได้ a เท่ากับ8นะคะ b เท่ากับลบ22นะคะแล้วก็ c เนี่ยเท่ากับ22นะคะ เราได้ค่า a b c เรียบร้อยนะขั้นตอนสุดท้ายก็คืออะไรคะเอาไปแทนตามที่โจทย์ให้หานะคะ มาดูซิ โจทย์ให้หานะคะ 5a ลบ 2b หารด้วยนะคะ c ลบ1นะคะ ตอนนี้ a เราเป็นเท่าไหร่นะคะเมื่อกี้ 8 b เป็นลบ22 แล้ว c ก็เป็น 22 แทนค่าลงไปเลยจ้า 5 นะคะ คูณ a คูณ 8 นะคะ ลบด้วยนะคะ 2 นะคะ คูณ b นะคะ b คือลบ22 ลูก นะคะ แล้วก็หารด้วย ฟืบหารยาวๆนะคะ c ก็คือ 22 นะคะ แล้วก็ ลบด้วย 1 นะคะ เท่ากับเท่าไหร่คะ 5คูณ8เป็น 40 นะคะ ลบ2คูณลบ22เจ้าตัวนี้เป็นเรื่องของการคูณจำนวนเต็มอีกเช่นเคยนะคะ มาเดี๋ยวครูจ้าขยายความด้านข้างนะคะ กรณีนี้เขาจะเป็น ลบคูณลบใช่ไหมลูก ลบคูณลบจะได้เป็นบวกนะคะ จะได้เครื่องหมายออกมาเป็นบวกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ5คูณ8ของเราเนี่ย5 8เป็น 40 ใช่ไหมลูก อ๋อขออภัยค่ะ เขียนด้านข้างนะ5คูณ8เป็น 40 นะคะ แล้วก็บวกด้วยนะคะ 44 นะคะ หารด้วยเท่าไหร่คะ 22ลบ1เป็น 21 นะคะบวกเลขมานะคะ 40บวก44 เป็น 84 นะคะ หารด้วย 21 นะคะอันนี้ตัดเลขได้ไหมคะ ตัดได้เนาะ 21 1 21 21 4 เป็น 84 นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือเท่าไหร่คะ 4 นั่นเองนะคะ จะได้คำตอบเป็น 4 นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโจทย์ติวสอบเข้านะคะ ข้อนี้เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ยากไหมคะ ไม่ยากเท่าไหร่เนาะแต่ยาวนิดนึง โอเค นะคะ ก็ทำโจทย์ให้บ่อยๆนะคะ เด็กๆเราจะได้ทำได้คล่องขึ้นนะคะ ส่วนเนื้อหาตรงไหนนะคะ ที่เด็กยังไม่เข้าใจนะคะ ถ้างงก็เอาปากกาวงไว้เลยนะคะ แล้วก็ แคปแล้วก็ส่งมาให้ครูจ้าทางเพจได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะไปตอบคำถามของเด็กๆนะคะ สำหรับ EP นี้นะคะ เด็กๆครูจ้าก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่นะคะใน EP หน้าค่ะ เป็นการตะลุยโจทย์สมการนะคะ ที่ ยากขึ้นมากกว่านี้นะคะ ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ และไปที่ YouTube กดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ